สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ สวัสดีทุกท่านทุกลัคนาราศี สวัสดีปีใหม่ พ.ศ. 2563 ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ศรีจะมาทำนายนะคะ ดวงประจำเดือนมกราคม 2564 EP นี้ก็เป็น EP 1 นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ บอกเลยนะว่าเดือนนี้โดดเด่นมากนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องเกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้นใครพลาดจะเสียใจแน่นอนนะคะอ่ะ มาดูเลยนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ สภาวะอารมณ์หรือตัวตนของคุณนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ อาจจะแข็งแรงดี แต่ในด้านสภาวะอารมณ์สำหรับบางท่านเนาะ อาจจะขยันสุดชีวิต นะขี้เกียจสุดขีดนะคะ ก็จะมีสภาวะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์บอกก่อนว่าไม่ได้เป็นทุกคนเนาะ นะคะ ก็คือความหมายบางท่านนะคะ เดือนนี้หากมีภาระค่าใช้จ่ายนะคะ มีเรื่องที่ต้องทำนะคะ มีภาระความรับผิดชอบนะคะ ที่ต้องบริหารจัดการ คุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่ขยันสุดชีวิตนะคะ แล้วกิจการงานที่คุณขยันนั้นส่งผลดีมากๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะดาวของคุณในเรือนงานที่อาจารย์บอกแล้วว่าได้เกณฑ์นะคะ ในเดือนมกราคมนี้แสดงว่างานนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับท่านที่พื้นดวงช่วงนี้พอละนะคะ อยากรีแลกซ์บ้างนะคะ อยากพักผ่อนบ้าง อยากไปนู่นไปนี่นะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจสุดๆ ไม่อยากทำงาน ไม่อยากไป ไม่อยากเที่ยว ไม่อยากอะไรทั้งนั้น อยากจะอยู่นิ่งๆ ชิลๆอันนี้ก็เป็นสภาวะอารมณ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ความหมายก็คือตามพื้นดวงแต่ละท่านนะคะ ซึ่งบางคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถเป็นไปได้ทั้งสองแบบที่อาจารย์พูดมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นว่ากันไป มาดูเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องการงานนะคะ อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าเดือนนี้มกราเนี้ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยการงานค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นดาวของคุณที่อยู่ในเรือนงานเนี่ยเขาเรียกว่าได้เกณฑ์หรือได้องค์เกณฑ์เนี่ย หลายดวงมาก แสดงว่าอะไร แสดงว่าดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ ท่านที่ตกงานแล้วก็กำลังหางานอยู่ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่ตกงานมาโอ้โห หลายปีละนะตกงานหางานไม่ได้ โอเคไม่มีงานนะคะ หายังไงก็หาไม่ได้ ไม่ตรงใจช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดของคุณ ที่จะมีเกณฑ์หางานแล้วได้งานนะคะ อาจจะเดือนนี้เดือนหน้านะคะ กุมภา มกรากุมภามีนานะคะอ่ะบอกไปเลยยาวๆอาจจะ 2-3 เดือนนี้ มีเกณฑ์ได้งานแน่นอนสำหรับใครที่ตกงานอยู่ แต่ว่างานนั้นต้องขึ้นอยู่กับหัวข้อดังต่อไปนี้ด้วยนะคะ ก็คืองานนั้นอาจจะเป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ งานที่ไม่ได้ทำสม่ำเสมอนะคะ ก็คือทำบ้างไม่ทำบ้าง งานที่ไม่ได้เดินทางไปทำอาจจะทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะทำเป็นพักๆนะคะ งานที่ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้าน ก็คือหมายถึงว่า homework ก็คือทำงานที่บ้าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เลือกงานนะคะ มันก็จะอยู่ในหัวข้อเหล่านี้ คุณได้งานทำแน่นอน ส่วนประเภทไหนอีกล่ะนะคะ งานนั้นอาจจะข้องเกี่ยวกับพื้นเดิมของชาวลัคนาราศีเมษเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ อะไรที่ข้องเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ของกินของใช้นะคะ สินค้าที่ข้องเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็นผลผลิตจากผืนดิน อย่างเช่นอะไรบ้าง เพชรพลอยก็ใช่นะคะ ไม้ก็ใช่นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ อสังหาริมทรัพย์ก็ใช่ สินค้าที่แปรมาจากเกษตรกรรมหรือผืนดินทั้งหมดนะคะ ก็ใช่หมด เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่เลือกงานแล้วอยู่ในหัวข้อเหล่านี้ คุณมีเกณฑ์ได้งานแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีเมษที่ตกงานอยู่นะคะ รีบลุยรีบหานะคะ อย่าเลือกงานเลยนะคะ คุณมีโอกาสสำเร็จแน่นอน ต่อไปสำหรับท่านที่นะคะทำงานมานานนะคะ มีโอกาสย้ายงาน เปลี่ยนงาน เชน เลิกนะคะสำหรับท่านที่โอเคเลิกละ แต่อยากเปลี่ยนงาน สมมติมองและแนวทาง ที่อื่นดีกว่า เดือนนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้วดีด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครมั่นใจนะว่าไปที่อื่นอยู่ที่เก่ามันไม่ work คุณสามารถเปลี่ยน change ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่นะคะ ตามดวงอันนี้สุดชีวิตทำมานานและเบื่ออยากมีเจ้าของหรือเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ศึกษามาดีแล้ว แล้วก็ดูแล้วว่าในพื้นดวงของคุณ มีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วดีกว่าแล้วรวย อันนี้อาจารย์แนะนำนะคะ อาจารย์ศรีแนะนำคุณต้องเช็คดวงของคุณก่อนว่า พื้นดวงของคุณนั้นเหมาะที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจไหม ถ้าเหมาะคุณสามารถเลยนะคะความหมายคือถ้าเหมาะโอเคไม่ต้องทำงานประจำคุณก็สามารถหาลู่ทางนะคะเรียนรู้หรือจะทำอะไรก็ไปศึกษาให้ถ่องแท้แล้วก็เช็คดวงตัวเองอย่างละเอียดก่อนว่าดวงนี้ดวงเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วรุ่งนะคะอันนี้อาจารย์ศรีแนะนำเนาะแล้วก็สามารถนะคะต่อยอดแล้วลุยได้เลยนะคะภายในเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปเนาะนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่รู้จะไปหาใครนะมาหาอาจารย์ศรีก็ได้นะคะหรือกลุ่มโหราวิวัฒน์ก็ได้นะคะอาจารย์สามารถเช็คให้ได้ว่าคุณเหมาะไหมที่จะทำธุรกิจของตัวเองหรือพื้นเดิมของคุณไม่เหมาะเหมาะที่จะเป็นลูกจ้างเขาอันนี้นะคะต้องเช็คก่อนนะคะ3นะคะ สำหรับท่านที่นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะเปลี่ยนงานย้ายงานนะเกษียณคือเป็นไปได้หมดนะรูปแบบเพราะฉะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนเชนปรับทุกอย่างในกลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็อย่ากลัวนะคะมันมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงมากนะคะอ้ออาจารย์ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะเมื่อกี้แนวงานของคุณอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนงานนะคะคุณสามารถทำงานที่ข้องเกี่ยวกับหมอยาแพทย์เช่นนวัตกรรมใหม่นะคะสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเสริมสินค้าที่เกี่ยวกับยาหรือแม้แต่ ถุงมือนะคะหน้ากากอนามัยนะคะ อะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับการ safety หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการรักษาคุณสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้ด้วยในปีนี้และในเดือนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็หลากหลายเลยนะชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ลุยนะลุยเลยนะคะเพราะงั้นงานการโดดเด่นโอเคนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกไปแล้วว่าเรื่องงานนะคะมาดูในเรื่องที่2นะคะถัดจากเรื่องงานเนาะเราก็มาเป็นเรื่องการเงินบ้างนะคะ ในเรื่องการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษในเดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่านะคะแต่การใช้จ่ายเงินของเราในเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะมันคือเสียแล้วเสียเลยนะคะแต่ในเดือนมกราคมนี้ คุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เสียแล้วเสียเลยมันจะเป็นการใช้จ่ายเงินที่จะนำพาความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณสู่ครอบครัวสู่คนรักนะสู่พ่อสู่แม่หรือแม้แต่มาทำให้กิจการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเดือนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์นำเงินนั้นไปสร้างความสุขให้ตัวเองอย่างเช่นซื้อของขวัญ โบนัสนะสิ่งที่เราอยากได้ให้ตัวเองนะคะเงินนั้นไปให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณเพื่อแสดงความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีของคุณ เงินนั้นคุณเอาไปทำบุญนะคะ ไปวัดไปทำนู่นสร้างนี่ช่วยเหลือสัตว์นะคะ ไปทำให้สิ่งอื่นนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งนำเงินนั้นไปลงทุน ถ้าหากคุณเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นคนที่ทำงานนะคะ ก็แสดงว่าโปรเจกต์หรืองานหรือเงินที่คุณลงทุนไปในช่วงนี้ จะได้รับผลตอบกลับมาในรูปของการประสบผลสำเร็จในเรื่องงานนะคะ หรือแม้แต่เอาไปเสริมสวย เอาไปทำให้ชีวิตดูดีขึ้น ไปสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานหรือในการต่อสู้ของเราต่อไป เพราะฉะนั้น ความหมายคือเงินในเดือนนี้ของคุณเอาไปสร้างนะคะ ความสบายอกสบายใจหรือความเจริญรุ่งเรืองของคุณในรูปธรรมนะคะ ก็คือเป็นรูปของทรัพย์สินเงินทอง หรือเรื่องของงานที่มันจะย้อนกลับมา กับในรูปของนามธรรมก็คือความสุข กายสบายใจนะคะ อย่างเช่นทำบุญให้พ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องตอบกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่เสียแล้วเสียเลย เหมือนเดือนที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็สบายอกสบายใจนะคะ เป็นเงินที่เสีย เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเราแล้วก็เต็มใจที่จะเสียนั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องความรักบ้าง ในเรื่องความรัก เดือนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีเมษอาจจะห่างเหินเรื่องความรัก ตัวเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ แต่เดือนนี้ไม่เหมือนกันนะสำหรับใครที่มีคู่ครอง แล้วพื้นฐานดี เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสุข คนรักก็จะเจอกันแฮปปี้ มีความสุข พากันไปเที่ยวนะคะ พากันไปใช้ชีวิต ได้ของขวัญจากคนรัก คนรักนำพา การเงิน ความเจริญรุ่งเรืองนะ นำพาสิ่งดีๆมาให้เรานะคะ นำพาในเรื่องงานเรื่องเงินมาให้ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีเมษ แต่ สำหรับบางท่าน ถ้านะคะไปกันไม่ได้เนาะ มันถึงเวลาที่ต้องจบนะคะ ไม่ใช่คู่แท้ แค่ลองคบกันดูอ่ะ ก็มีเกณฑ์เลิกจบ เปลี่ยนเชนนะคะ เลิกคนใหม่มีรักเก่า เลิกคนเก่ามีรักใหม่ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ นะคะ ว่าตาม เขาเรียกว่าว่าอะไรล่ะ ว่ากันไปตามแต่ละท่านแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ละท่านนะคะ พื้นเดิมก็คงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าแม้ท่านจะเริ่มในสิ่งใหม่ๆ ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่นะคะ เป็นอะไรที่ยังดีในเรื่องความรักอยู่ แต่สำหรับบางท่านก็ต้องทำใจเนาะ ถ้ามันถึงเวลาจริงๆก็ต้องจบจากเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นก็โอเค ในเรื่องความรักพูดมากไม่ได้เนาะ อ่ะว่ากันในเรื่องต่อไปเลยนะคะ โชคลาภอ้าวชาวราศีเมษคุณยังมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะยาวๆเลยนะคะในเรื่องการเงินนะจากใครบ้าง จากคู่ครองหุ้นส่วนผู้หลักมาผู้ใหญ่มาให้โชคให้ลาภนะคะ จากเรื่องการงานเพราะฉะนั้นคุณสามารถมีโชคมีลาภได้แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกแหละบางคนอาจจะได้ของขวัญจากแฟนนะผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สินให้เงินนะคะแฟนให้งานให้เงิน partner หุ้นส่วนหรือคู่ครองนำพาความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษคุณต้องได้ด้านใดด้านหนึ่งแน่นอนแล้วมากน้อยก็ต่างกันไปก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จต่างกันไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีมีความสุขหรือ ท่านที่เฮงจริงๆก็คือคุณเป็นคนที่พื้นเดิมนะคะเสี่ยงหวยนะโทษที ซื้อลอตเตอรี่นะคะเสี่ยงโชคนะคะ เล่นหุ้นนะคะ เกี่ยวกับทองนะคะก็คือเป็นนักลงทุนเป็นนักเสี่ยงอ่ะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอ้าวเพราะฉะนั้น ก็ไม่เสียหายนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์นะคะมีโชคมีลาภแน่นอนชาวลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะคะถ้าได้จริงๆได้มากๆก็คิดถึงอาจารย์ศรีบ้างนะคะโอเคนะคะว่ากันไป เรามาดูที่ลัคนาราศีเมษในเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วในเดือนนี้นะอย่างที่อาจารย์ศรีบอกชาวลัคนาราศีเมษ จะสุขภาพดีแล้วนะคะจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่ค่อยเป็นอะไร ตั้งแต่วันที่5ที่ผ่านมาละเพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างดีแต่นะคะ มันเขาเรียกว่าบางอย่างมันอาจจะดีไม่จริงเพราะฉะนั้นหนึ่ง ถ้าใครนะคะมีมุมหรือพื้นเดิมที่มีอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุได้ข้อแรกข้อ2เรื่องเกี่ยวกับ กระดูกเช่นอุบัติเหตุกระดูกหรือกล้ามเนื้อนะคะเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยมีเกณฑ์ได้เหมือนกัน3นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังทุกท่านเลยก็คือนะคะโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคที่เกี่ยวกับฝุ่นโรคที่เกี่ยวกับอากาศเพราะฉะนั้นความหมายที่อาจารย์ศรีกำลังจะบอกก็คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวัง ในชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านก็คือเกี่ยวกับโควิดอันนี้ต้องระมัดระวัง 100% 200% กาดคุณจะตกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในลัคนาราศีเมษ คุณมีโอกาสนะคะ ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะว่าบอกแล้วคุณมีโอกาสเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจฝุ่นนะคะ ติดเชื้อนะคะ เพราะงั้นโควิดนี้อันนี้ต้อง double นะ หมายถึงว่าคุณต้องป้องกัน 200% นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเพื่อสุขภาพของคุณจะได้แข็งแรงนะคะ มีเวลาใช้เงิน มีเวลาทำงาน มีเวลามีความสุขกับคนรักและครอบครัวนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่าประมาทเป็นอันขาดนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนะคะ ฝากกดติดตามเพจอาจารย์ศรีโหรานะคะ ในช่อง YouTube ก็อาจารย์ศรีโหรา huttaya999 หรือเบอร์โทรนะคะ 0971582339 หรือฝากติดตามกลุ่มโหราวิวัฒน์นะคะ เบอร์โทรก็ 097 โอ้โทษที 0967986126 นะคะ สามารถกดติดตามนะคะ เพื่อรับข้อมูลดีๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณและคนที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังมาจนถึงตอนนี้อาจารย์ศรีโหราก็ขอบพระคุณนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ จากอาจารย์ศรีโหราดูแลตัวเองและคนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขความเจริญ อุปสรรคทุกอย่างมาลายหายไป ขอให้เจริญขึ้นและทางโลกและทางธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ